ค่ะเราโมซองเองนะเฮ้ยมองไปไหนอะเราอยู่ตรงนี้เห็นคลิปกับไลฟ์เรากันมานานแล้วแล้วโมซองเป็นใครทําอะไรอยู่ถาวางสแปมมาฟังเรานั่งเมาสหน่อยไหมเส้นทางมีทงของผมเริ่มขึ้นมาตอนนั้นเป็นช่วงโควิดแล้วเราก็กาลังเรียนปริญญาโทอยู่แต่ว่าแอบมันปิดแล้วตึกวิจัยก็ปิดงานก็ไม่เดินแต่ค่าเทอมก็ต้องจ่ายด้วยป่ะก็เลยแบบองหางานเชิญเลยลองมาเป็นมีทูเบอร์ดูสัก ก็ใช้มชัดคอตเดิมที่ใช้มาตั้งแต่เด็กมาทําเป็นลากอันเตอร์เป็น V ีทูเปอบวกกับชอบกินครัวซองมากช่วงนั้นก็เลยตั้งชื่อมันง่ายๆว่าโมจิบวกกับครัวซองกลายเป็นครัวซองอะ่ะคือเพื่อนบอกไว้ว่าถ้าตอนนั้นเราชอบกินข้าวมันไก่อะ่ะอาจจะได้ชื่อโมมันไก่ไปแล้วนะตอนนี้น แนวทางช่องอยู่คือเราเอ่ะร้องเพลงไม่เป็นแต่วาดรูปได้ยากจะทํางานวาดก็เลยวาดโมเดลเป็นของตัวเองแล้วก็กะว่าไว้ให้เป็นผลงานโชว์งานอาร์ตของเราอะนะ <Okay. S 2> ซึงตอนแรกเราอยากทำคอนเทนต์ใส่วิดด้วยแต่ด้วยความที่เราอ่ะซีเรียสกับข้อมูลมากกลัวผิดกลัวพลาดตัดนดีวก็ไม่เป็นตอนเริ่มเป็นวีทุกอย่างมันใหม่ไปหมดเลยอะแล้วก็เหนื่อย วยกวิจารหรกัยจนปีถัดมาเนี่ยก็เริ่มทำไร้เล่าเรื่องแนววิทยาศาสตร์บ้างคนดูก็สปอร์ตทุกคอนเทนต์เลยนะสุดยอดมากขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะจนมาถึงตอนนี้ปีที่4ของช่องแล้วเราก็เริ่มแบบเฮ้ยเก่งใช้ได้แล้วอะก็เลยทํเอีกคลิปสั้นให้ทุกคนดูเป็นไงบ้างชอบกันบ้างไหมคะซึ่งในะระหว่างการเติบโตเนี่ยเขาครัวซองมันก็หายไปไว้ยเพราะว่าซิลูเอของตัวละครมันไม่ชัดเจนเราอยากให้มจิประสิทธิ์ตมันเด่นอย่างเดียวมากกว่าและแน่นอนว่าก็เรียนจบแล้วด้วยเย้แต่ทั้ง แล้วก็ตีพิมพ์บราาสารนานาชาติด้วยเทปะวิชาหลักที่เราถนัดเนี่ยจะเป็นจุลชีววิทยาเกี่ยวกับแบคทีรียาอาหารแล้วก็ชิงว่าลอมนิดหน่อยมั้งส่วนที่ชอบอ่านมากๆอะแต่ไม่ถนัดก็คือซอมบี้แอนด์เพราะว่ามันเป็นเชื้อราไงเราถนัดแบคทีเรียามากกว่าแต่พออินม,มากๆก็เริ่มเลี้ยงมดดูอะเริ่มกระจายร่างแล้วคือเราเป็นนักวาดเป็นนักจุนแล้วเราก็เป็นคนเลี้ยงมดด้วยแล้วก็เป็นคนที่ชอบปวดกล้ามใส่คนดูนิดนึงเคยเดินลิฟต์ในากสุงจ็ดสบโลเฮ้เทปะ ยกแล้วแต่ก็ยังขยันได้ออกกาลังกายเรื่อยๆนะปีหน้าเนี่ยคิดว่าจะเย็บผ้าแล้วก็ทําดินปั้นให้เก่งขึ้นด้วยแล้วก็อยากจะออกของออริจินอลคาแรคเตอร์เยอะขึ้นออกแล้วถึงแม้ว่าเราจะเป็นบีทูเปอร์แต่เราไม่ได้ปกปิดตัวตนนะเวลาเราไปออกบูธก็ไปเป็นตัวจริงนี่แหละเจอได้ทักได้แต่ว่าถ้าจะให้ลงหน้าเราตรงๆบนโซเชียลเนี่ยใจมันไม่ค่อยพร <S <S ้อมเท่าไหร่แต่จะใช้หน้าเราจริงๆขึ้นโซเชียลอาจจะลำบากใจเกินไปหน่อยยากจังทีอ่ะเรามาสักขณะนี้แล้วรู้จักกันแล ต้องกดซ้ำค r i b e และฟอลโล w โมซองแล้วเปล่ารู้ไหมว่าเรา,าขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์อะไรตลกๆให้เราขำบ่อยๆวันที่11ธันวาคมนี้ก็จะครบรอบ4ปีของช่องเราแล้วรอบนี้โมเดลตัวที่3เราก็อย่างวาดเองแล้วก็มีลิกเกอร์เป็นน้องที่ไดอุมมุกกีช่วยจัดกระดูกให้ฝากแว่มาทักทายเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะจัก,กัน